รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทางททบห้า เวลาเดิม หกนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยว หรือว่ากิจกรรมทางพุทธศาสนานะคะ เราก็จะนำมาฝากกับคุณผู้ชมโดยเฉพาะในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งมหามงคลค่ะ ยังไงก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเวลานะคะ เรื่องของผู้มีพระคุณนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องให้ความดูแลแล้วก็กตัญญูกตเวที วันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรมาฝากบ้างไปรับชมกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยศิริแสงเปล่งปลั่งวันนี้ผมจะเป็นไกด์พาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านเกิดผมกันนะครับ ที่นี่คือวัดใหญ่ชัยมงคล ถือได้ว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากของจังหวัดเลยก็ว่าได้ครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือพระเจดีย์ชัยมงคลที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครั้งทรงมีชัยในยุทธหาสีครับ ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระนอนที่วิหารพระพุทธไสยาสน์และมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้เราได้ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ที่นี่คือตลาดน้ำอโยธยานะครับ เป็นตลาดน้ำที่สร้างขึ้นเพื่อให้เราได้อินกับบรรยากาศของกรุงเก่านั่นเองครับ จะมีร้านค้าต่างๆ ตั้งร้านอาหารข้าวหวาน เรือขายอาหาร ขนมของฝาก สินค้าโอท็อป และยังมีบริการล่องเรือ ชมบรรยากาศรอบๆตลาดน้ำ รวมถึงโชว์การแสดงวัฒนธรรมไทยอีกด้วยครับ และที่นี่คือวังช้างอยุธยา เป็นสถานที่สร้างงานให้ช้างครับ กิจกรรมของที่นี่ก็คือการนั่งช้างท่องเที่ยวเมืองอยุธยา พาชมโบราณสถานศาลหลักเมือง วิหารมงคลบพิตรคุณขุนแผนด้วยบรรยากาศย้อนยุค เพราะฉะนั้นหาชุดไทยใส่สวยๆ และไปนั่งบนหลังช้างกันได้เลยนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัดประศรีสำเพชร วัดเก่าแก่ในอยุธยา โบราณสถานที่สำคัญในวัดประศรีสำเพชรคือเจดีย์ทรงลังกาจำนวนสามองค์ที่วางตัวเรียงกัน หรือจะแวะไปกราบไหว้หลวงพ่อโตทำปอกง พระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ต้องมาให้ได้สักครั้งนึงนะครับ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย ผมจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆ ทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้มากขึ้น ขอบคุณครับ
สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ โดยการสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เปิดศูนย์ศึกษาและพัฒนาระบบการใช้โดรนเพื่อสนับสนุนเมื่อเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ ต้นแบบจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีดรวิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เป็นประธาน พร้อมผู้ทรงคุณวุฒิวชร่วมเป็นเกียรติ
งานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะ พร้อมด้วยทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับก็มาสนับสนุนนะคะของศูนย์ภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพานะคะที่เกาะขันนคร ศรีธรรมราชค่ะ ก็เป็นอีก การใช้ประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีนะคะนวัตกรรมในเรื่องของโดรนในเรื่องของการใช้ประโยชน์ในเรื่องของบรรเทาภัยพิบัติ
ซึ่งศูนย์แห่งนี้สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ได้นำวิทยากรมาอบรมให้กับอาสาสมัครกู้ภัย เพื่อบังคับการใช้โดรน สามารถเสริมความเข้มแข็งด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมในภารกิจบรรเทาภัยพิบัติ
ขอขอบคุณท่าน ดรวิภารัตน์นะคะ ผอวชที่ได้สนับสนุนโครงการ ที่นำโดรนมาเทคโนโลยีโดรนมาช่วยนะคะ ในการตั้งศูนย์ที่
เทคโนโลยีโดรนมีความสำคัญนะครับ แม้กระทั่งการสนับสนุน อุปกรณ์สิ่งของอาหาร หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ด้านในที่มีสิ่งกีดขวางหรือว่ากระแสน้ำเชี่ยวเนี่ย โดยที่อาสาสมัครเนี่ยลดความเสี่ยง
การนำโดรนมาสนับสนุนเมื่อเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช จึงเป็นก้าวสำคัญในการบูรณาการเทคโนโลยีโดรน กับระบบการจัดการภัยพิบัติเพื่อเฝ้าระวัง และสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัย วางแผนและเตือนภัยล่วงหน้า เสริมสร้างระบบการตอบสนองฉุกเฉินระดับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีนี้ผู้ต้องขังจากเรือนจำจังหวัดสกลนครเข้าร่วมกิจกรรม นับเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้แสดงออกถึงความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเห็นความสำคัญของการสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย อันเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม
นะครับได้มีการ อบรมพัฒนาจิตใจพี่น้องผู้ต้องราชทัณฑ์อยู่ในเรือนจำ นะครับก็มีการ ฝึก สวดทำนองสรพัญญะนะครับแล้วก็มีการ เรียนสายธรรมะนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก
การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ เป็นบทบาทหนึ่งที่กรมราชทัณฑ์ต้องการช่วยพัฒนาจิตใจและสร้างสมาธิแก่ผู้ต้องขัง ยังเป็นการเสริมสร้างคุณค่าทางจิตใจและความร่วมมือภายในทีมให้แข็งแกร่งขึ้น
การซ้อมนะครับก็มีการซ้อมมาตลอดนะครับ แล้วก็ฝึกฝนทางด้านทั้งการฝึกสวดสารพันยะ และก็ทั้ง การทำสมาธินะครับ ทุกอย่างทางเรือนจำได้สนับสนุนทุกอย่างครับ
คือเราได้รับโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับบุคคลภายนอก มันทำให้เรามีสมาธิมีความคิดที่ดีขึ้น เราได้ร่วมกิจกรรมต่างๆที่ บุคคลภายนอกจัดให้กับคนที่กระทำความผิดที่ได้ รับโทษ
การสวดมนต์หมู่ยังช่วยให้ผู้ต้องขังมีสมาธิ มีความอดทน เบิกบานใจ สงบ และเป็นสุข มีการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติและสามารถปรับตัวได้ดีขึ้น เมื่อกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพอีกครั้ง จังหวัดชัยภูมิเมืองแห่งการท่องเที่ยว ยังเป็นแหล่งปลูกผลไม้ตลอดปี ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถชิมและช็อป เป็นของฝากติดมือกลับบ้านในราคาถูก ที่สวนอินทผลัมเกอร์กับอ้อน อยู่ในตำบลนาฝาย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ จากไร่มันสำปะหลังของพ่อแม่บนพื้นที่ ห้า ไร่ กลายเป็นสวนอินทผลัมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว สามารถเดินชิมฟรีและซื้อกลับบ้านไปเป็นของฝากได้ด้วย
หวานแล้วก็หอม อินทผลัมนะคะ
ที่สวนแห่งนี้ยังนำอินทผลัมที่ปลูกไว้สองสายพันธุ์ คือพันธุ์บาฮีสีเหลือง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพันธุ์โคไนซี่สีแดงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีรสหวานหอมและกรอบ มาแปรรูปเป็นขนมแครกเกอร์ และน้ำอินทผลัมผสมน้ำผึ้งมะนาวไว้บริการนักท่องเที่ยว โดยสามารถเดินถ่ายภาพกับสวนอินทผลัม และชิมฟรีในสวนอย่างสนุกสนานอิ่มใจ ก่อนกลับสามารถซื้อเป็นของฝากในราคาถูกสุด นี่คือจุดเช็คอินท่องเที่ยวอีกแห่งของจังหวัดชัยภูมิกันเลยค่ะ
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง ตรงนี้มีความหวัง เป็นพลังของพลัง ชีวิตมีความหมาย พลังที่มันคงไม่หวั่นไหว ลุ่มฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อฝันของเรา
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ครับวันนี้เป็นวันเปิดหลักสูตรของไฮด้ารุ่นที่ห้า
คิดหลักสูตรระยะสั้นขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองก่อนนะคะ เมื่อดูแลตัวเองแล้วก็จะไปดูแลในส่วนของคนในครอบครัวนะคะ คนในองค์กรของตัวเอง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี
ถ้าเรามาเรียนที่ไฮด้าเราจะได้สุขภาพดีนะคะก็จะมีเครือข่ายที่สมบูรณ์เพราะเรามีแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีนค่ะ แล้วเรายังมีแพทย์นะคะจากศิริราช จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จากราชวิถี จากศิลป์แพทย์นะคะ แล้วจากบำรุงราษฎร์เราก็มาทั่วประเทศเลยนะคะ
กระบือเป็นสัตว์ที่อยู่กับสังคมและวัฒนธรรมทางด้านเกษตรกรรมของไทยมาช้านาน แต่ในปัจจุบันจำนวนกระบือของไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง รวมถึงกระบือมีขนาดเล็กลง เนื่องจากขาดการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ที่เหมาะสม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะที่ปรึกษาและคณะทำงาน ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย โดยมีกรมปศุสัตว์ร่วมเป็นคณะทำงาน โดยมุ่งเน้นอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทยให้มีลักษณะที่ดี ตรงตามพันธุกรรม และเพิ่มปริมาณให้เพียงพอ อันจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร รวมถึงส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย โดยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่นำกระบือไปใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร ต่อยอดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือพื้นถิ่น
ที่ผ่านมานะครับกรมปศุสัตว์ได้มุ่งเน้นอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย เพื่อให้มีลักษณะที่ดีตรงตามพันธุกรรม โดยมีการดำเนินงานด้านการพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย รวมทั้งสนับสนุนพ่อพันธุ์ชั้นดี นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังได้สนับสนุนพืชอาหารสัตว์คุณภาพดี และยังสนับสนุนเมล็ดและท่อนพันธุ์พืชอาหารสัตว์ที่เหมาะสมให้เกษตรกรปลูกเป็นอาหารสัตว์อีกด้วย กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการรับรองการขึ้นทะเบียนพันธุ์กระบือปลักไทย เพื่อจะเป็นหลักฐานยืนยันพันธุ์กระบือปลักไทยแท้ และมีการบันทึกข้อมูลลักษณะประจำพันธุ์เพื่อให้ทราบโดยทั่วกันว่าประเทศไทยนั้นเป็นผู้พัฒนาปรับปรุงพันธุ์กระบือปลักไทยตามหลักมาตรฐานสากลและหลักวิชาการและหลักวิทยาศาสตร์
เดิมๆเลยเราเลี้ยงกระบือเองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากระบือเนี่ยพันธุ์มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอดีปศุสัตว์ได้มาดูแลและพัฒนากระบือเราให้ได้ลูกพันธุ์ที่มันดีขึ้นด้วยการผสมเทียมค่ะ พอสวยขึ้นมันก็เป็นที่ต้องการของตลาด และได้ราคาขึ้น ตอนนี้มีความสุขค่ะ
งานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทย ประจำปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมการประกวดกระบือปลักไทย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การจัดแสดงพ่อพันธุ์กระบือปลักไทย ที่มีลักษณะตรงตามอัตลักษณ์ การจัดแสดงผลงานทางวิชาการ ส่งเสริมการเลี้ยงกระบือปลักไทย การแสดงนวัตกรรม โดยในปีนี้กรมปศุสัตว์ขอเชิญร่วมงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทย ประจำปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาโคนม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีอาชีพ มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ กรมปศุสัตว์พร้อมถวายงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย ให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร และอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป
ครับผมนายสาโรจน์ศรีชัยหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่งโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หนสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดกรมชลประทาน พื้นที่ในการรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หนประกอบไปด้วยพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดอำเภอในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดสุพรรณบุรีการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนโครงการส่งน้ำรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หนเนี่ยรับน้ำจาก โครงการส่งน้ำรักษาผักไห่และ ส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมในคลองส่งน้ำและระบายน้ำลงสู่คลองพญาบรรลือ ในช่วงฤดูฝนหลังจากเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปริมาณน้ำบางส่วนที่รับน้ำจากโครงการส่งน้ำด้านบนจะเข้าในสู่ในพื้นที่นาพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อให้ชาวนาเนี่ยทำเกษตรกรรมในรอบต่อไป และประเด็นที่สองคือยังมีน้ำบางส่วนที่รับจากพื้นที่ตอนบนเพื่อช่วยชะลอและลดผลกระทบของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แนวทางการแก้ปัญหาก็คือเราจะใช้การรับน้ำจากแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำท่าจีนในช่วงจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเลเพื่อเอามาช่วยพื้นที่เกษตรกรรมที่กำลังดำเนินการอยู่รวมทั้งใช้ระบบการสูบน้ำจากแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนฝั่งคลองพญาบลือเนี่ยเพื่อเอาปริมาณน้ำบางส่วนเข้ามาช่วยเติมระบบให้เกษตรกรมีน้ำอย่างเพียงพอต่อการทำนาโดยปกติแล้วการทำนาในพื้นที่โครงการเจ้าเจ็ดบางยี่หนเนี่ย จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาและเก็บเกี่ยวเสร็จไม่เกินวันที่สิบห้ากันยาเพราะจะมีในช่วงที่ว่าฤดูน้ำหลากเราจะต้องเอาน้ำเข้าพื้นที่เพื่อหน่วงหรือชะลอในการลดปริมาณน้ำอุทกภัยนะครับ
เป็นเกษตรกรผู้ใช้น้ำพื้นที่ทำการเกษตรปลูกข้าวเป็นหลักค่ะทางกรมชลประทานก็จะส่งน้ำไปให้เวลาน้ำน้อยกรมชลก็จะจัดสรรน้ำสูบน้ำไปถึงนาจากคลองพญาบรรลือเป็นหลักค่ะนั้นเวลาน้ำเยอะๆก็จะสูบน้ำออกระบายน้ำเพื่อที่ว่าไม่ให้น้ำท่วมนาค่ะค่ะเวลาเวลาน้ำน้อยเขาก็จะมีทางกรมชลก็จะบอกว่าปีนี้น้ำน้อยจะทำนาได้ช่วงช่วงไหนและจะหยุดการทำนาช่วงไหน กรมชลจะแจ้งให้ชาวนาทราบ
จะเห็นได้ว่าน้ำเพื่อกักเก็บรักษา ควบคุม ส่ง ระบาย หรือแบ่งน้ำเพื่อการเกษตร การพลังงาน การสาธารณูปโภค การอุตสาหกรรม และหมายรวมถึงการป้องกันความเสียหายอันเกิดจากน้ำ กรมชลประทาน เป็นองค์กรอัจฉริยะที่เดินหน้าบริหารจัดการน้ำอย่างไม่หยุดยั้ง นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเป็นเครื่องมือในการทำงานตามภารกิจ และนำมาปรับใช้ภายในองค์กร เพื่อการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ ทันสมัยต่อบริบท และสถานการณ์ในอนาคต น้ำมั่นคง อนาคตยั่งยืน
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวเราไม่พลาดเลยนะคะ ว่าจะนำสิ่งดีๆมาฝากกับผู้ชมเป็นที่ไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวติดตามกันไปนะคะ พร้อมกับกิจกรรมข่าวสารอื่น ๆ ที่ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดกับการอัปเดตแน่นอน มีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
จังหวัดนครปฐมโดยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องจัดโครงการส่งเสริมและยกระดับการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามแนวทางโครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวให้เกิดการขับเคลื่อนในพื้นที่มี ห้า ชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมอบรมได้แก่ชุมชนเกาะลัดอีแท่นชุมชนศาลาดินชุมชนตลาดลำพญาชุมชนตลาดบางหลวงรสหนึ่งร้อยสิบสองและชุมชนบ้านหัวอ่าว
จังหวัดนครปฐมนะครับเรามีชุมชนท่องเที่ยวที่มีศักยภาพหลายแห่งนะครับชุมชนน่ะได้มาตรฐานการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในฐานข้อมูลของกรมการท่องเที่ยวหรือว่าหน่วยงานต่างๆจะทำให้ทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่จะพานักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดเนี่ยเกิดความมั่นใจโครงการเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยยกระดับให้ท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดนครปฐมเนี่ยเข้าสู่มาตรฐานครับ
คิดว่าชุมชนเนี่ยจะได้รับสิ่งตรงนี้จากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมเราก็คงจะช่วยกันเผยแพร่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมผลิตภัณฑ์สินค้าที่ชุมชนมีอยู่ เราก็จะต้องอาศัยที่ว่าจะต้องไปเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชน โดยการนำให้นักท่องเที่ยว หรือว่าประชาชนทั่วไปได้รู้จักเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์แต่ละชุมชนก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ
ซึ่งจังหวัดนครปฐมพร้อมเดินหน้าสนับสนุนทุกชุมชนเสริมสร้างศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจชุมชนให้ยั่งยืนกรมการท่องเที่ยวร่วมมือ Green Destinations และ Travelize for Tour Operators สองสถาบันรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนระดับโลกและมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อเดินหน้าโครงการ Thailand Green Tourism Plan สองพันสามสิบ โดยมี ห้าสิบ หน่วยงานพันธมิตรผู้ร่วมผลักดันจากทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมแสดงจุดยืนตอกย้ำความมุ่งมั่นในการยกระดับแหล่งท่องเที่ยวผู้ประกอบการที่พักบริษัทนำเที่ยวและชุมชนท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยสู่การรับรองมาตรฐานระดับสากล
ลูกค้
ต่างชาติเข้ามาลูกค้าเหล่านี้เขามักจะมองหาตราสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความยั่งยืนผู้ประกอบการจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพัฒนาตามเกณฑ์ตัวชี้วัดเข้าสู่การประเมินเพื่อรับมาตรฐานที่เป็นสากลนี้นะครับ
เรามุ่งเน้น Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติอยู่แล้วนะครับ การวางแผนร่วมกันของภาคีเครือข่ายทั้ง สี่สิบหก เครือข่ายเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างมากครับ
เรายังมีหลักสูตร Tourism and Hospitality and Service Business นะคะ อาจารย์ในหลักสูตรนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้องค์ความรู้มาเป็นโค้ชให้กับหน่วยงานในอนาคตด้วยค่ะ
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน จัดงานประชุมวิชาการด้านศิลปหัตถกรรมไทยครั้งแรก ศักดิ์สิทธิ์ซิมโพเซียม สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Crafting Sustainability Across ASEAN and Beyond รวมผู้เชี่ยวชาญ ศิลปิน ช่างฝีมือ และองค์กรพันธมิตรจากทั่วเอเชีย ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้จากเครื่องรักสู่นวัตกรรมความยั่งยืนใน สาม มิติสำคัญได้แก่ การสืบสานคงอัตลักษณ์และภูมิปัญญาดั้งเดิม การสร้างสรรค์พัฒนาเทคนิคและรูปแบบร่วมสมัย และการส่งเสริมยกระดับภาพลักษณ์องค์ความรู้งานหัตถศิลป์ไทยสู่ระดับสากล ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด สิงหาคมนี้ ณ สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
งานศิลปหัตถกรรมนั้นเป็นเครื่องมือของการสร้างมิตรภาพนะครับ เชื่อว่าการที่ศิลปินหรือว่าช่างในสาขาที่ใกล้เคียงกันได้มาเจอกันเนี่ยก่อให้เกิดการพูดคุยกัน กระตุ้นให้เกิดการทำงานร่วมกันข้ามสาขานะฮะแล้วมันก็จะทำให้เกิดผลผลิตใหม่ๆ เกิดสินค้าใหม่ๆ รวมทั้งงานศิลปะใหม่ๆ ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปได้ในตลาดต่อไปครับ
งานธุรกิจและแฟรนไชส์แห่งปี Smart เอส เอ็ม อี Expo สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบเอ็ด เริ่มแล้ว ขนทัพธุรกิจและแฟรนไชส์ที่พร้อมใจจัดโปรโมชั่นแรง ชวนทุกคนมาดีลด่วนในงานรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ แบรนด์ หวังช่วยปลุกคนไทยฟื้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ ด้วยตัวช่วยแบบครบเบ็ดเสร็จในงาน ทั้งสินเชื่อและทำเลให้เลือกสรรทั่วประเทศ พร้อมบูธให้คำปรึกษาสำหรับ เอส เอ็ม อี กิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ เสวนาให้ความรู้โดยผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย และกิจกรรมอบรมอาชีพฟรีตลอดงาน เจ็ดถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี คาดเม็ดเงินสะพัดในงานกว่า สองร้อย ล้านบาท
เป็นโอกาสดีถ้ามาเดินในงานนี้ก็จะได้พบกับแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำถ้ามีการจับคู่เจรจา แล้วสนใจจะซื้อเนี่ยทราบว่างานนี้ก็มีแพ็กเกจพิเศษสำหรับแฟรนไชส์นะคะพร้อมทั้งมีสถาบันการเงินแฟรนไชส์ที่ผ่านการอบรมของหน่วยงานราชการเนี่ยอันนี้ถือว่าความเสี่ยงต่ำเขาก็พร้อมที่จะให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ก็คิดว่ามางานนี้น่าจะต้องรอดแล้วก็รวยไปด้วยกัน
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดงานสัมมนา พลิกโอกาสอุตสาหกรรมยานยนต์สู่ระบบรางแห่งอนาคต ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อชี้แจงกิจกรรมยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์สู่ห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมระบบราง รองรับการเปลี่ยนผ่านของระบบห่วงโซ่อุปทานใหม่ พร้อมเสริมทักษะและพัฒนาด้านเทคโนโลยี หุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติและดิจิทัล รวมถึงการนำปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ไปประยุกต์ใช้เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพกระบวนการผลิตและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภาคอุตสาหกรรมไทยในอนาคต
ผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยผมมองว่าเราเก่งในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์อยู่แล้ว จนทำให้ประเทศไทยเราเป็นฐานการผลิตรถยนต์เป็นอันดับ สิบ ของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนไปสู่การผลิตชิ้นส่วนของระบบรางเนี่ยฮะผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะว่าตัวเทคโนโลยีเองของรถยนต์เนี่ยมีความซับซ้อนมากกว่าระบบรางอยู่แล้วนะครับ รวมทั้งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการผลิตชิ้นส่วน แล้วก็มีการประกอบรถไฟระบบรางในประเทศเคยทำมาแล้วนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรครับ
เมื่อวันอังคารที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การเภสัชกรรม จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาองค์การเภสัชกรรมครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี เพื่อน้อมรำลึกถึงดร.ตัวและพานุกรม ผู้ก่อตั้งองค์การเภสัชกรรม จัดให้มีพิธีสงฆ์นิมนต์พระเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นคณะกรรมการและผู้บริหารองค์การเภสัชกรรม พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ ร่วมร้องเพลงชาติไทยอย่างพร้อมเพรียง สักการะพระประจำองค์การเภสัชกรรม บวงสรวงศาลพระภูมิเจ้าที่ และวางพานพุ่มสักการะอนุสาวรีย์ดร.ตัวและพานุกรม โดยจัดพิธีมอบรางวัลผู้อุทิศเวลาให้กับการทำงาน และรางวัลว้าวอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกิจกรรมความสนุกสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าร่วมงาน
วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ครบรอบ ห้าสิบเก้า ปีของการก่อตั้งองค์การเภสัชกรรมนะคะ เป็นรัฐวิสาหกิจแห่งแรกและก็แห่งเดียวของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งเรามีหน้าที่ที่จะสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประเทศไทย เราก็เตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ จะดำรงความมั่นคงทางยาที่ชาวไทยไว้วางใจและก็ภาคภูมิใจตลอดไปนะคะ
นงชิมแบรนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูประดับพรีเมียมจากเกาหลีใต้ ร่วมกับบริษัท Honest Trading จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์นงชิมในประเทศไทย เปิดตัวน้องใหม่ นงชิมชินรามยอนถุมบ้า มอบสัมผัสของรสชาติความนัวตามแบบฉบับเกาหลีแท้ๆ ให้คนไทยได้ลิ้มลอง โดยชวนคู่จิ้นสุดฮอตเก่งและน้ำปิง ร่วมสร้างสีสันในงานเซชิสเซทุมบ้า พร้อมชวนแฟนคลับร่วมชิมรสชาติความอร่อยของนงชิมชินรามยอนทุมบ้าแบบจัดเต็ม มีกิจกรรมสนุกๆและโชว์สุดพิเศษ มอบความประทับใจแบบจัดเต็มที่สามย่านมิตรทาวน์
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งมาใหม่เป็นรสชาติใหม่เนาะชื่อว่าทุมบ้านะครับก็บอกเลยว่ารสชาติอร่อยอ่ะมันมีความแบบ
ครับ
creamy creamy แล้วก็เส้นเหนียวหนึบมากเลย
จุดเด่นที่เขามีดีอยู่แล้วคือเรื่องของเส้นมันเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญเลยคือเขาทำรสชาติได้แบบดีเยี่ยมมากๆทุมบ้าเป็นอีกรสใหม่ที่พวกเราเก่งและปิงอยากแนะนำมาก
ดีดี ใช่
คือมันไม่เผ็ดเกินไปเป็นความชีสแบบแซ่บๆอ่ะคิดว่าถูกปากคนไทยแน่นอน
ใช่ใช่ มีความแบบกลมกล่อมอ่ะอยากอยากให้ทุกคนได้ลองไปทานกัน
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสาระที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชื่นชอบสิ่งไหนแล้วคิดว่าจะนำไปเป็นประโยชน์ปรับใช้ได้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ในคราวหน้าและคราวต่อๆไปนะคะ ก็จะนำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์มาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคย แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าสนใจที่จะเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ท่องเที่ยวในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ เพื่อว่าจะได้กระจายรายได้สู่ชุมชนของไทยเราด้วยค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดิม หกนาฬิกาโดยประมาณทางททบห้ากับวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีค่ะ